And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับ เรากลับมาชมเกมกันในขัน bomzaghi4 Champion League หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีซั่น สองร้อยสามสิบสาม นะครับ เป็นซีซั่น ฟูลคัลเลอร์ สโมสรนะครับ สามารถใช้นักเตะตำนานที่เคยเล่นให้กับสโมสรที่เราเลือกเล่นเนี่ย มารวมกับนักเตะปัจจุบันได้หมดเลยทุกการ์ดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดโลโก้นั้นๆ รอบรองชนะเลิศครับลิเวอร์พูลเล่นโดยคุณฟุกพบกับอินเตอร์มิลานเล่นโดยคุณจอมไปดูกันเลย
ผมฟลุคจากคลับ PGS ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจอมจากคลับ PSP เจอกันครับ
ผลงานและประวัติการแข่งใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับ คุณฟุกเนี่ยลงแข่งมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สิบเก้า ครั้งได้แชมป์ไป หนึ่ง ครั้งจากการเข้าชิง สอง นะครับ ส่วนคุณจอมเนี่ย บี ซี แอล Ranking อันดับที่ หนึ่ง นะครับผมได้แชมป์ไปแล้ว ยี่สิบสาม สมัยนะครับผมแต่ดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับซีซั่นนี้นะครับ มาดู line up นะครับ ฝั่ง ฟูลคัลเลอร์ลิเวอร์พูลของคุณฟุกนะครับ สี่ สอง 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 นะครับ ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ คู่เซนเตอร์เวอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบสัน แบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับปาตาลุเอนโดครับยืนกับสตีเวนเจอร์ลาร์ดนะครับผมปีกด้านซ้ายหลุยส์ดิอาสครับด้านขวาโดมินิกซูเบอร์สไลครับคู่หน้าเป็นเบบี้โกไมเคิลเอเว่นกับหลุยส์ซัวเรสนะครับผมเนี่ยเป็นนักเตะอดีตปัจจุบันอนาคตไม่ได้นะเฉพาะอดีตกับปัจจุบันนะครับแต่การ์ดไหนก็ได้นะครับฝั่งอินเตอร์มิลานของคุณจอมครับ ห้า สอง สาม นะครับประตูเป็นยานซอมเมอร์ครับเซนเตอร์ สาม คนนะครับฟาบิโอคันนาวาโลสเตฟานเดฟายแล้วก็จูเซเป้แบกโกมี่ครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาเป็นฮาเวียร์ซานตินะครับกลางรับปาติกเวล่านะครับ ซี เอ็ม เอฟ คาเลนซีดอฟสามประสานหน้านะครับผมมีโรเบโตบาโจยืนสูงสุดนะครับผมขนาบข้างด้วยคาวไฮลูมินิเก้แล้วก็อาเดียโนนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้เคยอยู่อินเตอร์ด้วยเหรอ เออ นี่แหละครับผมบางคนอาจจะคิดว่าซีซั่นนี้เนี่ยจัดทีมยากนะครับ จริงๆแล้วจัดทีมง่ายมากนะครับผมเป็นนักเตะเล่นนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น epic ก็ได้นะครับผมปัจจุบันย้ายไปทีมนู้นแล้วทีมนี้แล้วก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะเกมเริ่มครับฝั่งลิเวอร์พูลของคุณฟุกนะครับเขี่ยก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดแดงครับส่วนอินเตอร์มิลานของคุณจอมครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวซัวเรส <laughs> ง้างซ้ายแล้วครับผมแบโกมี่วันนี้รับหน้าที่ยืนเป็นเซนเตอร์นะครับแผนเซนเตอร์สามคนของคุณจอมนะครับโดยมีสเตฟานเดอไฟนะครับผมยืนค้ำตรงกลางอยู่นะครับอ่ะทำเกมรุกขึ้นมาโดนโกนาเต้ครับดักได้การ์ดส่วนใหญ่ของคุณฟุกก็จะมีการ์ดไฮไลท์นะครับกับการ์ดเขียวจริงๆเกือบค่อนทีมนะครับผมที่เป็นนักเตะชุดปัจจุบันของลิเวอร์พูลนะฝั่งของคุณฟุกนะครับอย่างอาโนนี่ถ้าย้ายไปมาดริดแล้วเนี่ยถามว่ายังใช้ ฟูลคัลเลอร์ลิเวอร์พูลได้หรือเปล่าได้ครับนะแต่มีบางท่านทักมาถามเหมือนกันว่าพี่ผมใช้อาโนกับ ฟูลคัลเลอร์มาดริดได้หรือยังครับผมก็ต้องดูรอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับผมเนาะให้สัญญามีผลก่อนนะครับมีผลเมื่อไหร่ก็สามารถใช้ได้นะครับใช้หลังไหนก็ได้นะครับโรเบโตบาโจครับทางซ้ายคาร์ลอสเติมขึ้นมาอ่ะลูมินิเก้โอ้ยแม่มีสลับตำแหน่งกันหรือเปล่าครับวิ่งสลับกันระหว่างโรเบโตคาร์ลอสกับลูมินิเก้ครับ คาร์ลอสเลือกแล้วทุ่มตัวไกลโน่นแหละครับผมเป้าหมายอยู่ข้างในรุ่นอาเดโนมงตั้งมาลูมินิเก้พักอก โดนเอนโดครับลงมาช่วยในกรอบเขตโทษครับสวนก็สวนไม่ได้ครับมีซีดอฟคอยดักอยู่ออกไปทางขวาครับฝั่งอินเตอร์ให้อาเดโนระวังเข้าซ้ายครับจ่ายตัดตรงนี้ฟานไดก็ยืนเอ้าโดนดักแล้วครับผมซีดอฟงัดไปอีกทีหนึ่งไม่ถึงบาโจครับผมตั้งมาอีกทีหนึ่งอาเดโนบาโจจะออกซ้ายไม่ได้นะครับบอลยังเข้าทางแล้วครับ อาเดโน เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะฮะอาเดโนเนี่ยไม่ค่อยมี คนใช้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น season แบบ full color full team อะไรแบบนี้นะฮะ เมื่อก่อนนี้ยังโหดเลยนะโรเบโตคาร์ลอสเปิดมาแล้วโคอาเดโนโอ้โห super save ของอาริสันพ่อหมี อาจจะตรงตัวไปหน่อยด้วยนะครับ อีกทีนึงครับผมลูกสูตรต่อเนื่องครับมาที่จะให้บาโจโดนสวนแล้วครับดีอาร์สไม่ไวพอครับจังหวะไม่ไวพอสวนกลับไม่ได้ครับเรียบบอลไม่ดี บอลปิ้นมาครับแก้ตัวได้ครับดีอาร์สจ่ายติดอีกครับ บอลเป็นของคุณจอมได้กดดันต่อเนื่องนะครับอาริโนจิ้มมาต่อไปแล้ว ต้องมี เอนโดนะครับลงมาช่วยคู่เซนเตอร์นะครับไม่งั้นไม่ไหวนะคู่เซนเตอร์เนี่ยเพราะว่าสามคนนะกองหน้าสามคนนี่ก็จับอีกตัวหนึ่งจับอีกสองตัวอีกตัวนึงจะโล่งซีดอฟบุกต่อเนื่องครับคุณจอมมาอีกทีหนึ่งครับเปาะแปะทำชิ่งมาแล้วปล่อยบอลไหลวิ่งตามแล้วก็ไม่ถึงลูมินิเก้ฟันได้เคียวไปก็ไม่ได้ไกลมากนะครับโรเบโตบัจโจปั่นลูกนี้ ติดบล็อกไปหนึ่งครับไอ้หนุ่มผมเปีย กดดันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆครับคุณจอมกะจะเอาประตูแรกให้ได้ไวที่สุดนะครับ เป็นลูกเตะมุมครับ โรเบโตบัจโจปาดเข้าไปแล้วโขกเต็มๆหัวเลยไม่ไหวแล้วจ้าขอปลดปล่อยหน่อยนะจ้า มาลูกแรกก็เกือบจะได้นะฮะจังหวะลูกเตะมุมจากฝั่งนู้นนะครับของอาเดโนครับลูกนี้ไม่ไหวแล้วครับแสกหน้าแสกตาจริงๆก็ตรงตัวของอาริซอนเลยครับแต่ว่า ลูกบอลมันแรงมากครับทุกคนนี่ไม่มี bullet header นะครับ โขกขึ้นเต็มๆเลยครับ แสกหน้าเลยครับกลางประตูครับเอาละครับปลดล็อกแล้วฮะได้ประตูตามที่ต้องการแล้วครับคุณจอมหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่รูปเกมจะผ่อนหรือเปล่าหรือว่าจะยังกดดันจะยังบุกต่อเนื่องเรื่อยๆครับผมมาแล้วครับเป็นขบวนการเลยครับผมวิ่งมา สองสาม ตัวไหลตามน้ำไปลูมินิเก้ย้อนมาซีดอฟมีตัวตั้งด้วยครับผมเวลาลองๆไม่ยิงไอ้บาโจไม่ยิงอีก จะคืนให้อาเดโน่ครับมาเอาละครับคุณฟุกขอส่วนบ้างโอ้ยจับยาวไปนิดนึงแล้วซีวีจีลื่นโอ้ยไม่ได้ลื่นเอาหลุดไหมมาโซเลสรอจังหวะนิดนึงโอเว่นคืนดิพี่โอ้เขาขากันหน่อยดิโอ้โหไม่ได้บอลไม่ไปข้างหน้าครับทุกคนตัววิ่งก็เหมือนชะงักนิดนึงนะครับจ่ายไปไหลข้างหน้าไม่ได้เปรียบนะครับวิ่งไม่ได้เปรียบนะครับต้องระวังด้วยจังหวะสวนบาโจหลุดหรือเปล่าหลุดหรอจังหวะเหลี่ยมหมุนออกซ้ายครับอาเดโนโดนกาลเต้ดักกาลเต้เอาไปที่ดีอาร์ส เจอราดเจอราดโดนจิ้มอีกแล้วเอายังไงดีไบโกมี่เลือกมาที่บาโจแล้วกันแล้วครับช่องมีแต่ว่าอาจจะกด cursor ผิดเป้าหมายไปหน่อยครับมาย้อนมาที่โรเบโตคาร์ลอสแล้วบอลอยู่ที่เจอราดครับเจอราดขอแก้ตัวหน่อยครับเดี๋ยวมันทัสไปที่โอเว่นโอเว่นตวัดต่อให้ซัวเรสแล้วมองตั้งมา จังหวะบอลต่อไปข้างหน้าของคุณฟุกยังไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นักนะครับมีเสียจังหวะชักชะงักชะงักนิดนึงอ้าวหลุดเลยครับบัตโจ้ใจเอาเบาไปแม่ ถ้าเลยหลุดนี่อาเดโน่นี่เท้าซ้ายนี่ง้างรอเลยนะครับบอลอยู่ที่โรเบอร์สัน ทางซ้ายมีวิ่งขยับแล้วครับผมแต่เลือกมาตัวกลางข้างในแล้วครับเจอราร์ดเจอราร์ดหมุนมาจ้าเอซีดอฟโดนสวนแล้วครับงัดลูกนี้อาเดโน่ รำหน้า รอวิ่งอยู่แล้วครับกองหน้าสามคนของคุณจอม อาเดโน่นึกถึงฟูตำนานของอินเตอร์มิลานคุณนึกถึงใครบ้างครับผมว่าส่วนใหญ่ก็คงนึกถึงนี่นะครับอาเดโน่ เป็นฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับคุณฟุกต้องสวนกลับบ้างสักตุ้มสองตุ้มเลยครับผมจะทำได้ดีแค่ไหนบอลชิติจลาดครับหมุนมาสองรอบจ่ายไปไม่ได้เปรียบแต่ยังเหลี่ยมยังได้อยู่ครับดีอาร์สดีอาร์สเจลาดไปแล้วเลือกตัวไหนดีกว่าครับเอนโดเอนโดจ่ายมาสวยครับซัวเรสพลิกเข้าซ้ายซัวเรสตวัดต่อออเวน double touch แล้วซัดไม่ซัดมาจับเสียจังหวะมานิดนึงครับผมแล้วเพนี้คุณจอมดึงแล้วคึงแล้วสวนแล้วครับผมลูกคาร์ลอสข้างหน้ามีสองคนไปแล้วครับผมตอกส้นมายังมีฟันไดต้องใช้เอนโดครับผม deep line ลงไปช่วยนะครับบอลโซโบสไลด์ครับ
There will be one minute added time.
โซโบโซโบหมุนมาสองรอบโซโบโซโบจ๋ายังได้อยู่ครับผมตวัดไปที่เจอราร์ดจ่ายต่อไปซัวเรสพลิกเข้าซ้ายยิงเลยพี่ไม่ยิง ไปตวัดลูกนี้ติดซีดอฟแล้วจานเป่าจบไปเลยครับครึ่งแรกสี่สิบห้านาทีแรกครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคุณฟุกครองบอลมากกว่านะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสจะจะได้ยิงเลยนะครับผมส่วนฝั่งของคุณ จอมนี่ก็กดไปแล้วสี่
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
จุ่มนะครับเอ้ยกดไปแล้ว สี่ตึ้งนะครับผมได้มาหนึ่งตึ้งนะ ตัวสำรองถ้าเกิดคุณเล่นลิเวอร์พูลถ้าเกิดคุณเล่นอินเตอร์นะคุณจะนึกถึงใครบ้างนะครับผมเราตัวสำรองที่มีอยู่ในเกม นะ
Substitution on the field,
ที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลอินเตอร์นะฮะลองนึกกันดู
number nine, Luis Diaz.
อ่ะ เกมเริ่มกับครึ่งหลังดีอาร์สถูก
Coming on the field is
ถอดออกไปครับเกอร์ติสโจนลงมานะครับอาจจะเป็นแฟนบอลเป็น
number thirteen, Jones.
full team ปัจจุบันนะครับคล้ายๆนะครับเอามีเจอร์ราร์ดนะเหมือนมาเอาเจอร์ราร์ดมาคุมรุ่นน้องนะครับ โจนส์หมุนไปโอ้จ่ายไปเข้าทางซีดอฟครับอาร์เดโนบัตโจซีดอฟให้มาที่ลูมินิเก้เดี๋ยวบอลทันแล้วซัดขวาลูกนี้ ลูมินิเก้เนี่ยจริงๆในฐานข้อมูลก่อนหน้านี้มันจะมีร่างของอินเตอร์มิลานนะเหมือนจะเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่มีนะร่างอินเตอร์ แค่ร่าง บาเยิร์นกับร่างทีมชาตินี่ก็โหดแล้วครับ สู้กันต่อครับเวลาเดินไปเรื่อยๆเปลี่ยนแกนไปทางขวาครับเทน ไอไปที่สปอร์ตไลน์ ฟันไดฟันไดหนุนขึ้นมาเซนเตอร์ต้องไม่เสียบอลด้วยนะครับเสียตำแหน่งไปแล้วครับผมปัจโจให้มาอาร์เดโนวนเข้าซ้ายแบ็กมาไหมมาแล้วแต่ว่าเหลี่ยมวนเข้าไปแล้วติดโรเบอร์สันโอ้โหโรเบอร์สันหุบเข้าไปข้างในเลยนะครับผมเอาละครับจังหวะสวนของฟุกได้หรือเปล่าติดคันนาวาโรโอ้คันนาวาโรเหมือนจะ ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับผมเพิ่งจะได้เห็น <laughs> ฟันได้ ดักได้ครับไปโจนโจนหมุนมาจ้าเอเวียร่าครับเวียร่าข้างในโล่งครับเอายังไงดีแล้วครับ double touch แล้วเตรียมซัดซ้ายบอลยังเป็นอยู่ให้ลุมมินิแก้ ยังดักทางได้ดีครับเซนเตอร์ของลิเวอร์พูล ยังไม่ยอมให้กองหน้าของอินเตอร์นี่ได้ซัดง่ายๆนะครับผมในช่วงครึ่งหลังจ่ายยาวๆติดเวลาแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ยังเจาะกองกลางของอินเตอร์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ฟานไดดักได้อีกแล้วครับให้มาข้างหน้าครับเคอร์ติสโจนโจนมีเพื่อนวิ่งนำทาง สองสาม คนครับไหลมาตรงโอเว่นครับดึงเข้าไหนโอ้โหฟานไดเอ้ยเดอะไฟครับชนล้มเลยครับชนล้มไม่ใช่ชนล้ม <laughs> ไม่ฟาวด้วยนะครับอ่าจังหวะสวนของอินเตอร์ของคุณจอมครับตวัดไปครับให้ลูมินิเก้วิ่งแข่งกับฟานไดครับมามาดวลกัน fake shot วนเข้าในแล้วเข้าขวาแล้วไม่ยิงให้ที่ซีดอฟเทิร์น นึกว่าตัวเองเป็นซีดานเทิร์นอ่าเสียจังหวะไปครับอาจจะกด double touch นะครับไปติด double เอ่อไปติดมักเซยเทิร์นแล้วครับแล้วฝั่งของคุณฟุกจะสวนก็สวนไม่ได้ครับมันมีเซนเตอร์อยู่สามคนค้ำๆอยู่ตรงนั้นเอ้าจ่ายติดฉลับหลังกลายเป็นดีฮะบอลเข้าทางของลิเวอร์พูลคุณฟุกครับผมโซเลสโซเลสหมุนมันหนึ่งรอบครับแล้วหลบแบคมี่ได้เอายังไงดีครับซิกแซกสวยๆไปครับโจนส์โจนจะคืน นี่เดอะไฟครับสวนมาสวนมาสวนกลับไม่โกงครับแล้วยังไงดีสุดเหยียดนิดนึงครับบอลเป็นของลิเวอร์พูลแต่ว่าคานาวาโรแก้ตัวได้ครับ เร่งเกมขึ้นเร็วๆครับตอนนี้ยังมีแค่หนึ่งประตูครับเป็นของอินเตอร์มิลานตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลของคุณฟุกต้องการประตูตีเสมอนะครับตอนนี้ก็ขึงเกมได้มากขึ้นกว่าครึ่งหลังนะครับผมแต่ว่าจังหวะพื้นที่สุดท้ายสัตว์แล้วโอ้โห กำลังจะบอกเลยว่าครองบอลได้แต่ว่ายังหาจังหวะจังๆไม่ได้ครับนี่ได้กดจังๆแล้วนะครับ รบกวนผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับผมจังหวะยิงเข้าบอลตายบอลออกเนี่ยอย่ากดข้าม replay นะฮะเราก็พยายามย้ำในกติกาพยายามย้ำย้ำตอนที่คนที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายให้อ่านกติการอบนี้อีกสักครั้งสองครั้งนะครับไม่ว่ารูปเกมจะเป็นยังไงนะครับผมนิ้วมือเราต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับผมนั่นแสดงถึงความเป็นมืออาชีพนะครับ อ่ะเหลือประมาณยี่สิบนาทีครับมาดริดเคลียร์ได้บอลอยู่ที่บาโจเตะหวดไปเลย <laughs> อันนี้น่าจะเตะมาทางขวานะครับผมแต่บอลมันลั่นๆไปนิดนึง ออกหลังไปเลยครับ <laughs> มองใครวะน่ะ <laughs> โมโห ลมครับพี่ลมมันพัด จริงๆตั้งใจจะออกมาทางขวาให้อาเดโน เล่นสั้นๆครับลิเวอร์พูลสิบห้านาทีสุดท้ายครับ จะเข้าไป ชิงชนะเลิศต้องตีเสมอได้ก่อนครับฝั่งของคุณฟุกลิเวอร์พูลครับของบอลอยู่แดนตัวเองแล้วจ่ายมาข้างหน้าครับเจอราดม้วนให้อ้าวโซโบสไลมีเหลี่ยมดีครับผมหักเข้าในเบาไปอีกครับติดคันนาวาโล เอาบอลกลับคืนมาได้ต่อบอลขึ้นไปข้างหน้าครับทำชิ่งมาบาโจให้ไปชิงสวยเอนโดลงมาช่วยเซนเตอร์อีกแล้วแต่ว่าบอลขึ้นหน้าไปไม่ได้ซีดอฟงัดลูกนี้ลูมินิเก้ไปวิ่งตรงนู้นอีกแล้วเหนื่อยเหลือเกินนะลูมินิเก้ <laughs> หมดแรงจะวิ่งแล้ว เพื่อนงัดให้วิ่งเสมอ ทำไปทำมาแป๊บเดียวครับอีกสิบนาทีครับ รอบนี้เนี่ยบางคู่ก็แข่งกันนานๆนะครับเพราะว่ามันมีจังหวะบอลตายบอลอะไรด้วยนะครับแล้วก็มีการต่อเวลาด้วยนะครับการทำประตูได้นี่คือจังหวะไหลเรื่อยๆเลยนะฮะ อาโน่ให้ข้างในครับเอนโดอ้าวโดนดักเลยครับเวียร่าอ่าบอลอยู่ที่โดมินิเก้ต้องไม่เสียประตูที่สองด้วยนะครับถ้าจะเอามาคืนหนึ่งลูกเนี่ยเกมรับก็สำคัญเช่นกันครับบัตโจดึงครึ่งแล้วรอคาร์ลอสครับผมฝากแล้ว one two ไปเลยครับผมแล้วคาร์ลอสเปิดไหมไม่เปิดครับไปเส้นหลังกะจะยิงเองแล้วครับพี่ เคอร์เซอร์นี่เตรียมพร้อมยิงเลยนะครับคาร์ลอสอาจจะตั้งใจยิงอัดนะครับผมอ่ะดึงแล้วงัดลูกนี้ลูมินิก้าดูดลงแล้วเอ้ามุมไม่มีแล้ว ได้เตะมุมหรือเปล่า อะไรอะเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะครับผม ไม่ฉลับไม่ฟาวไม่อะไรทั้งสิ้นครับ เหลือ สองสาม นาทีเท่านั้นเองครับตอนนี้ต้องบุกแล้วนะครับไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับต้องเปิดเกมรุกแล้วครับตอนนี้ฝั่งของคุณจอมนี่ขอรับสองขีดไว้ก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัยครับข้ามฟากไปนู่นแล้วครับห้าบาทห้าบาทจ้าเรือข้ามฟากย้อนมาครับ พยายาม ต่อบอลด้วยความใจเย็นอยู่เพราะว่าจะรอจังหวะช่องเปิดแต่ไม่เปิดแล้วครับคาร์ลอสได้บอลมาเออนี่เล่นหน้าหรือเปล่าครับเนี่ยไปต่อวิ่ง กะจะงักจะงักอยู่ตัวเองจะไปต่อดีหรือเปล่าโอ้โหยืนเหมือนเป็นปีกสูงเลยนะครับผมแล้วอาจารย์เป่าจบไปเลยครับแม่คู่นี้ ฮีโร่ของอินเตอร์มิลานครับอาเดียโน่นะครับโขกได้เต็มเต็มศีรษะตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับผมโอกาสในการยิงก็มีการยิงเพิ่มได้หนึ่งครั้งนะครับจากลุยโซเลสนะครับฝั่งลิเวอร์พูลของคุณฟลุกนะครับก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับซีซั่นสองร้อยสามสิบสามนะครับฟูลคัลเลอร์สโมสรนะครับอินเตอร์มิลานของคุณจอมไปรอชิงแล้วนะครับเดี๋ยวรอผู้ชนะสายบนครับผมเป็นบาร์เซโลนาแน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาของใครครับระหว่างคุณบิวกับคุณวายนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ